สวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายแมวมาทุ่งนา ยายแมวพามาทุ่งนา ข้าวงามงามพี่น้องจ้า เบิ่งข้าวยายแมวงามงาม พี่น้องว่าข้าวยายแมวงามบ่จ้า ข้าวยายแมวงามงามค่ะ ยายแมวก็ดีใจ ข้าวงาม บัดนี้พาพี่น้องมาทุ่งนา สิมาหยังวะติ พี่น้องจ้า ยายแมวสิพามาทุ่งนี่สิมาหยังน้อนี่น้อ ยายแมวนี่น้อ ฮู้บ่น้อว่ายายแมวสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดอีหยัง ป่ากะฮก ทางย่างพี่น้องค่ะ ทางย่างกะฮกฮก บัดนี้ยายแมวก็สิพาย่างไป นี่เนาะพี่น้องเนาะ ย่างไป ยายแมวสิพาไปเบิ่งอีหยังอันใดอันหนึ่ง ไปนำกันเลยจ้า ไปด้วยกันเลยจ้า พี่น้องเอ้ย จักแม่นสะออนข้าวเด้เนาะ ทุ่งเอ้ยทุ่งรวงทอง ป่ากะฮก คันแทนากะฮก หะหญ้าหะคาไปแล้วเจนะ มานำกันกับยายแมว ยายแมวพาเพื่อนๆมาชม พาเพื่อนๆมาชม ป๊าด พี่น้อง ยายแมวพามาเบิ่ง ป๊าด เบิ่งฮอยปลาบืน ฮอยปลาบืนพี่น้อง เบิ่งปลาทอหยาบหยาบอยู่นี่เลย ยายแมวก็สิพา พุ้นพี่น้องคะ อุ้ย อุ้ย เต้น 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 แซว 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 พุ้น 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 เพิ่นสิมาลงแหมพี่น้อง นี่ เพิ่นลงมาแล้วก็มีเลยค่ะ เพิ่นลงมาแล้วก็มี ลงมาฮอดนี่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ลงมาฮอดนี่ก็มี จักว่า แต่ว่าสิเป็นปลาอีหยัง ยายแมวก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อ ว่าจิเขา อันนี้ตัวหนึ่งค่ะนี่ นี่ตัวหนึ่งนี่ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ตัวหนึ่งค่ะ นี่ นี่ สองสามตัว นี่ โอ้ พี่น้องค่ะ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เอานั่นทิ้งลงไปนั่นคืน ให้นางไปอยู่ทางนั้นก่อน บัดนี้ยายแมวก็สิพามาเบิ่งฝั่งทางนี้พี่น้อง ยายแมวสิพามายามไซ ยายแมวสิพามายามไซพี่น้อง ยามไซ ยามไซ เบิ่ง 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 ยายแมวสิยามไซให้เบิ่งเด้อ พ่อบ้านบ่อยู่มื้อนี้ ยายแมวก็เลยมาคนเดียว ยายแมวมาคนเดียวค่ะ มายามไซคนเดียวแล้วข่อยบาดนี้ เอาเป็นบ่เป็นข่อยก็ต้องหัดละ เอา ในเมื่อเพราะเขาใส่ไว้แล้ว เขาใส่ไว้แล้ว เฮาก็ต้องมาหัดตั๊วพี่น้องค่ะ หัดเฮ็ดตั๊วเนาะ ยายแมวก็จะมาหัดทำลองเบิ่ง หัดทำ หัดยามลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายแมวก็จะเอาออกให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ยายแมวขออนุญาตเพื่อนๆก่อนเด้อค่ะเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ สวัสดี ถ่าก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาจับออกไป จับออกไปว่ามีบ่ เงียบซิลีแท้พี่น้อง คือเงียบซิลีแท้ มันมีบ่ล่ะพี่น้อง เงียบซิลีแท้ บ่แม่นผู้ใดเอาของข่อยไปกินหมดละติ เงียบซีรีแท้ โอ้ย เงียบซีรีแท้พี่น้อง คือเงียบซีรีแท้ มีบ่ มีบ่ค่ะ มีบ่ค่ะ มีบ่พี่น้อง มีปลาบ่ค่ะ มีปลาบ่ ยายแมวพามายามไซ พามายามไซ มันมีปลาบ่พี่น้องคะ เออ เอา ยายแมวเอ้ย มีปลาบ่มีปลาเจ้าก็สิบ่ฮู้ติ ก็สิว่าเด้เนาะ นี่ละ อันวิธีใส่ไซแล้ว พ่อบ้านว่าวิธีใส่ไซเนาะ มื้อนั้นเนาะ พ่อบ้านเว้าให้ฟังว่าวิธีใส่ อุ้ย ตัวอะไร ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ตัวตั้งขาบ วิธีใส่ไซ แล้วก็ยายแมวก็สิพามาเบิ่งวิธียามไซ อันนี้คือวิธียามไซเด้อพี่น้อง วิธียามไซ ยายแมวก็สิพามาเบิ่ง พาพี่พาน้องมาเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งใกล้ๆเลยค่ะ เอามาเบิ่งใกล้ๆ ได้บ่ ได้บ่ พี่น้องว่ายายแมวได้บ่เนี่ย เอา เบิ่ง เบิ่งว่าได้บ่ ได้หรือบ่ได้ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย ได้อยู่แล้ววะนี่แหม เอาจับยก จับยก บ่มีคนมานำ จับดากยกเลย อู้ อู้ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้อง โอ้ย ยกไซบ่ไหว ยกไซบ่ไหวพี่น้องคะ ยกไซบ่ไหว โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ โอ้ย เขาตุยหมดแล้ว โอ้ ลากไซขึ้นมาบ่ไหวเลย เขาตุยหมดแล้ว เขาตุยหมดแล้ว โอ้ พี่น้อง บ่มายาม ใส่ไว้แล้วก็บ่มายามเนาะ ใส่ไว้แล้วก็บ่มายาม พี่น้องเอ้ย ข่อยนาย เออ เอาบัดนี้ ยายแมวก็สิตั้งไว้นี่ ยายแมวก็สิเทออกลองเบิ่งเด้อบัดนี้พี่น้องคะ ยายแมวสิเทออกลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ว่าจะเป็นอย่างไร ว่าจะเป็นอย่างไร จะได้แบบใดบ่ได้แบบใด ก็คอยเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ คอยลุ้นเนาะค่ะเนาะ คอยลุ้นนำกันอีกเด้อค่ะเด้อ พี่น้องคะ คอยลุ้นไปนำกันเลย อันเอาไซวางไว้แล้ว เนี่ย มายามไซแล้วก็เอาไซวางไว้ แล้วบัดนี้ก็สิเทเบิ่ง สิมาเทให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แน่ เอาถุงมาใส่ตัวพี่น้อง เอาถุงมาใส่ได้หน่อยได้หลายกะซ่าง อันแต่ก่อนเพิ่นเอาของเอาแป้มมาใส่เด้ แต่ว่าปัจจุบันยายแมวบ่เฮ็ดจั่งซั้น ยายแมวเอาถุงมาใส่ เออ ว่าจักสิได้บ่ได้ ยายแมวก็เอามาไปจั่งซั้นล่ะทีแรกนะ อู้ หนัก หนักอยู่ตัวนี่ หนักอยู่ตัวค่ะ ไป ใส่ไซไว้ พ่อบ้านเป็นคนมาใส่ ใส่วิธีใส่ไซ บัดนี้ อันนี้ยายแมวบอกวิธียามไซ เออ เป็นตาอยากหัวแท้วะ วิธียามไซของยายแมวแหม เออ เอา หลุดของเขาซะเด้อ เอา เอา คือบ่ลงล่ะพี่น้องคะ คือบ่ลงล่ะพี่น้องคะ มีตัวใดขวางหมู่ติค่ะ คือบ่ลงล่ะค่ะ โอ้ย เขาแน่นกันติค่ะ เขาแน่นกันติ โอ้ ลงบ่ค่ะ โอ้ ลงแล้ว รัวๆ รัวๆ แล้ว โอ้ย ได้อยู่ตัวพี่น้อง หนัก ไซก็หัก โอ้ยเนาะ ก็เสียดายเนาะ โอ้ย พี่น้องค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่ง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ตัวน้อยก็ปนกันนั่นล่ะค่ะ นี่ ยามแล้วค่ะ ยามแล้ว นี่ ยามแล้วค่ะ ยามแล้ว ยายแมวพามายามแล้ว นี่ แต่ว่าตุย ตุยหลายค่ะ ตุยเก็บสิหมดค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มายามเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่มายาม เพิ่นใส่ไว้แล้วเพิ่นบ่มายาม มันก็เลยตุยเนาะค่ะเนาะ อ้าว พุ้นน่ะ เห็นบ่ แบบซี้ล่ะ บ่ต้องได้ไปเฮ็ดหยังเขายาก เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดอีหยังยากเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ ดีเถอะว่า ได้หลายอยู่ตัวพี่น้อง ได้หลายอยู่ เอา ล้างมือก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ล้างมือก่อนจ้า นี่ละ บรรยากาศบ้านๆ บรรยากาศบ้านๆ ยามไซ บรรยากาศบ้านๆ มายามไซ ดักไซไว้แล้วก็มายาม แล้วก็จะใส่ไว้คืนตัว เพราะบ้านเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ เฮาก็เลยสิใส่ไว้คืนเนาะค่ะเนาะ ข้าวก็บ่ทันแก่ แต่ก็ใส่ไว้ ใส่ไว้กันไว้เนาะ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีนะจ้า ทุกคนทุกท่าน ยายแมวเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแมวแหน่เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแมวเด้อจ้า เนาะค่ะเนาะ สวัสดีนะคะ พุ้น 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 เต้นออกหมดแล้ว พุ้น เต้น เต้นออกทวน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 เลย ปลาหลาย ยามปลาเด้พี่น้อง ยามนี่ยามปลาลงไซลง ตรง ลงนี่ หลาย เจ้าว่า เอามาฮอดบ้านแล้วพุ้น ลอยดิ่งดิ่งอยู่ในกะละมังข่อยแล้วบาดนี้ เสียดแท้โดดออกพุ้น โดดออกเสียวสารพุ้น โดดออก เออ พุ้นน่ะ โดดออก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย เอา บัดนี้ข่อยสิเก็บใส่คืนบัดนี้ เอา พี่น้องค่ะ เก็บใส่คืนก่อนเด้อจ้า